สวัสดีก่อนนอนจ้าทุกคน อ่า อย่างที่เห็นกันนะคะ อย่าง เอ่อ ที่ <coughs> ไม่มีเสียง ที่วันนี้นะคะ พี่นุชไปเที่ยวมาทั้งวันเลยนะคะ เผชิญทั้งแดดร้อน เผชิญทั้งลมทะเลนะคะ แล้วก็ฝุ่นควันต่างๆนะ หลังจากที่เราไปเผชิญมลภาวะมา วันนี้ก็มากลับมาก็ไม่ลืมที่จะล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แล้วก็มาบำรุงด้วยเซรั่มของเรานะ นี่ให้เห็นเลยนะคะ สำหรับคนที่ถามพี่นุชว่า <coughs> ครีมบัวหิมะของพี่นุชเนี่ย ใช้ยาวนานต่อเนื่องเป็นอะไรไหม ผิวหน้าบางไหม อย่างที่ทุกคนเห็นกันวันนี้พี่นุชไปเผชิญ อย่างที่บอกเผชิญมลภาวะทุกอย่างทั้งแสงแดด ทั้งลมทะเล ทั้ง ฝุ่นควันรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูสภาพผิวหน้า ก็ยังปกติ ไม่ไหม้ ไม่มีอาการแสบแดง ไม่มีอาการไหม้แดด ออกแดดได้ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมตัวนี้ใช้ได้ต่อเนื่องยาวนานแน่นอนนะคะ หยุดใช้ก็ไม่มีปัญหาใดๆ ถ้าคุณหยุดใช้แต่คุณดูแลต่อเนื่องอย่างดีนะคะ อ่ะ ไม่พูดมากเดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอไม่เวลาไม่พอนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะบำรุงบำรุงด้วยตัวครีมบำรุงสองตัวนี้นะคะ ก็เก็บกักความชุ่มชื้นให้ผิวหน้ากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยเซรั่มไฮยาเซรั่มนะคะ ที่มีส่วนผสมของลกม้านะ แล้วก็น้ำแร่เจจูนะคะตัวนี้นะคะ สามหยดก็ได้ทั่วหน้าแล้วนะคะ เก็บกักความชุ่มชื้นให้ผิวกระตุ้น การสร้างคอลลาเจนใต้ผิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ทั้งในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสได้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับเซรั่มตัวนี้ ราคาแค่ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปริมาณ สิบห้ามิลลิลิตร ใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยนะคะ เพราะว่าหน้าเนี่ย เอ่อ ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้แค่ สองถึงสาม หยดเท่านั้นนะคะ สามารถที่จะใช้ตาใต้ตาได้นะคะ อ่ะ ส่วนที่เหลือก็ยังไปลูบไปทาที่คอได้ด้วยนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปก็ตามด้วยตัวนี้จ้ะ ไข่มุกนะคะ ไข่มุกผสมบัวหิมะ ตัวเนี้ยนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งมาเจอพี่นุชในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ให้พี่นุชด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม ส่วนที่เหลือก็ลากมาที่คอด้วย จะสังเกตว่าตัวเซรั่มเนี่ยพี่นุชจะทาไปใต้ตาด้วยนะคะ แต่ส่วนในในส่วนของตัวครีมบำรุงเนี่ยพี่นุชจะไม่ได้ทาใต้ตานะคะ จะห่างจากดวงตานะคะ ห่างจากรอบดวงตานิดนึงนะ หลังจากที่ลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยไข่มุกแล้วนะคะ ปิดท้ายใน ค่ำคืนนะคะ ก่อนนอนด้วยตัวไข่มุก เอ่อไม่ใช่ <laughs> ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะนะ อ่ะ สำหรับพี่นุชเนี่ย พี่นุชก็จะ ทาทั่วหน้าไปก่อนนะคะ ทาบางๆทั่วหน้าไปก่อนรอบนึง ตัวขมิ้นนะคะ ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะเนี่ยจะเน้นในเรื่องของเอ่อให้หน้าขาวกระจ่างใส เน้นในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้นะให้เราทาเนี่ยทั่วหน้าไปก่อนเพื่อให้ผิวหน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสทั่วหน้า แล้วรอบสองนะคะ หลังจากที่เราลงบางๆทั่วหน้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรามาเน้นตรงจุดที่เรามีปัญหา อย่างใครที่มีปัญหารอยดำสิว ฝ้าหรือกระตรงไหนนะคะ ก็ให้มาเน้นตรงจุดนั้นอีกครั้งหนึ่ง คำว่าเน้นก็หมายถึงว่าพอกหนาๆไว้นะคะนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัวเนี้ยนะคะ ตัวขมิ้นไพรเนี่ยพี่นุชจะแนะนำให้ใช้เฉพาะช่วงกลางคืนก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยความเหลืองของขมิ้นนะค้างอยู่บนผิวบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าคนที่ติดตามพี่นุชมาตั้งแต่แรกเนี่ยจะรู้ดีว่าพี่นุชเนี่ย เอ่อ ก่อนที่จะมาหน้าใสแบบเนี้ย หน้าพี่นุชมีปัญหาฝ้าเนี่ยเต็มสอง สองข้างแก้มตรงนี้เลย เนี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้พี่นุชก็ยัง ยังจะเน้น เน้นย้ำ เน้นขมิ้นในจุดที่ตัวเองเคยมีปัญหาฝ้านะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าในเรื่องของฝ้าเนี่ย คนที่มีปัญหาฝ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่ ฝ้าเนี่ยมันจะเข้มขึ้นมาได้ เพราะว่าฝ้าเนี่ยมันเป็นปัญหาของผิวที่ ที่เสียไปแล้ว ผิวส่วนนี้เขาผลิตเม็ดสีเมลานินออกมาเยอะแล้ว เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเป็นความผิดปกติไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ครีม ไวท์เทนนิ่ง ที่ช่วยลดเลือนให้มันจางลงไปได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆว่าแทบจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเราดูแลไม่ดี เอ่อ ปกป้องไม่ดี ทากันแดดไม่ดี แล้วก็ไม่ได้ใช้ไวท์เทนนิ่งที่ดีเนี่ย มันก็อาจจะลอยขึ้นมาในจุดจุดที่เราเคยเป็นได้นะ อย่างที่บอกว่ามัน มันจะเป็นคล้ายๆเหมือน เอ่อ ที่ เอ่อ คนอายุเยอะๆเป็นเบาหวานความดันอย่างเงี้ย ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะกลายเป็นโรคประจำตัว เอ่อ รักษาไม่หายได้แค่ดูแลให้มันไม่มีอาการขึ้นมา ตัวฝ้าเนี่ยก็เหมือนกัน เอ่อ เราก็ใช้เป็นพวกไวท์เทนนิ่งนะ ดูแลให้มันลดเลือนลงไป แล้วก็ใช้เป็นตัวกันแดดเพื่อปกป้องป้องกันไม่ให้มันเข้มขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยเวลานั่นพี่นุชก็จะเน้นในจุดที่ตัวเองเคยมีปัญหาเพื่อไม่ให้มันเข้มขึ้นมาอีกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หลังจากที่เราไปเผชิญมลภาวะมาทั้งวันก็ บำรุงด้วย สาม ตัวนี้นะคะ เช้ามาก็หน้าใสเป็นปกติเหมือนเดิม ไปแล้วจ้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกบ้านจ้า